สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนะครับ เดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ต้องบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ กว่าจะอ่านข่าวอะไรกันจบเนี่ยนะครับ เยอะเหลือเกินนะครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจ ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศกันเยอะฮะ เนื่องจากวันนี้บ้านเขาเนี่ยหยุดทำการนะครับ เพราะพรุ่งนี้วันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันชาติของเขา นะครับ ตัวเลขต่างๆเนี่ยสำนักงานที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลก็ต้องหยุดทำการก็เลยยกไปบอก ไปประกาศกันเมื่อคืนครับ ซึ่งข่าวที่ออกมานะครับ แล้วก็ตลาดที่ ต้องบอกว่าปั่นป่วนในช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับก็ต้องทำให้อ่านกันเยอะทีเดียวนะครับ อาจจะล่าช้าสักนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าก็ไม่เยอะ นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันครับ ขออนุญาตสรุปตลาดก่อนแล้วกันนะครับ จะได้พาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมทั้งหมดก่อนเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน นะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ปิดบวก เก้าสิบสอง จุดนะครับ ถือว่าเล็กน้อยนะฮะ ปิดไปที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด จุดของเมื่อคืนนะครับ คิดเป็นนะฮะ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เอง แต่จุดสูงสุดที่เขาไปปิดเนี่ย เขาขึ้นไปถึงไม่ใช่ปิดนะครับ ยืนเหนือ สองหมื่นหกพัน จุดนะฮะ สองหมื่นหกพันสองร้อย สี่ จุด จุดต่ำสุดเนี่ย สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะครับ หมายความว่ายืน สองหมื่นหกพัน จุดไม่ได้ แล้วเจอแรงเทขายกลับมาครับ นี่คือฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐแต่ยังไงก็บวกฮะ แต่เล็กน้อย ฝั่งยุโรปก็บวก ไม่ใช่เล็กน้อยครับ เยอะฮะ ดัชนี ดัค ของเยอรมันเนี่ยปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปด จุด บวกขึ้นมา สามร้อยสี่สิบเจ็ด จุดเนี่ยคิดเป็น สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีตลาดหุ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสเนี่ย ปิดไปที่ ห้าพันสี่สิบเก้า จุดเนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดเนี่ยคิดเป็น สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ของอังกฤษปิดไปที่ หกพันสองร้อยสี่สิบ จุด บวกขึ้นมา แปดสิบสอง จุด คิดเป็น หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ย เมื่อวานบวกมาเนี่ย ยี่สิบสี่ จุด ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้ อยเจ็ดสิบสี่ จุดคิดเป็น หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าพูดแบบสรุปง่ายๆก็ต้องเป็นตามไปข่าวเมื่อวานนะครับที่เราคุยกันสองรอบในคลิปวิดีโอ สิบโมงครั้งหนึ่งแล้วก็ สี่โมง ห้าโมงอีกครั้งหนึ่งในคลิปวิเคราะห์นะครับข่าวพาดหัวนี่ง่ายมากเลย ก็บอกว่าทั้งตลาดหุ้น เอเชียแปซิฟิกในช่วงเช้าที่บวกเนี่ยเพราะว่ารับข่าวความหวังของวัคซีนนะ แล้วก็ภาคบ่ายก็เปลี่ยนชื่อเป็นยุโรปบวกก็รับข่าวความหวังของวัคซีนก็เป็นเรื่องเดียวกันก็คือบริษัทไฟเซอร์เนี่ยเขาไปร่วมมือกับ BioNTech ของเยอรมันเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่ประกาศว่าผลิตวัคซีนสำเร็จนะฮะ แค่ประกาศว่า มีความคืบหน้าในการทดลองวัคซีนที่ใช้กับมนุษย์แล้วเนี่ยให้ผลเป็นบวก เอาแค่นี้ก่อน นะครับซึ่งตอนนี้วัคซีนเนี่ยมันมีขึ้นมาเนี่ยจากร้อยจากสี่สิบสองชนิดนะถ้าผมจำไม่ผิดที่เราคุยกันแรกๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย ในเอกสารรับรองขององค์การอนามัยโลกสี่สิบสองชนิดนะฮะปัจจุบันเนี่ย เอาตัวเลขสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะครับจากสี่สิบสองชนิดนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองชนิดครับ เยอะแยะมากมาย สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากนี้ถ้าคุณเป็นผู้ผลิตวัคซีนลองคิดตามดูนะครับคุณต้องพยายามออกรายงานบ่อยๆครับ เพื่อให้อย่างน้อยที่สุดมูลค่าหุ้นของคุณเนี่ยขึ้นแค่นั้นเอง ผลิตได้ไม่ได้ไม่รู้ทำสำเร็จไม่สำเร็จก็ยังไม่รู้ อันนี้ไม่ได้แช่งแต่พูดตามเนื้อผ้าก่อน นะสิ่งที่เขาต้องทำก็คือพอราคาหุ้นขึ้นอย่างน้อยบริษัทก็ได้กำไร ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นการดึงเม็ดเงินกันตลาดหุ้นขึ้น นะบริษัทไหนที่ เป็นบริษัทมหาชนแล้วอยู่ในตลาดหุ้นของประเทศไหนประเทศนั้นก็ขึ้นไง มันก็ดีหมดทั้งเยอรมันทั้งฝั่งยุโรปของ ทาง ประธานโทษทั้งสหรัฐและฝั่งยุโรปของเยอรมันเห็นไหมครับมันก็ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ของเราตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า นะครับคุมไวรัสอยู่ไงเมื่อวานเจอหกแต่ก็อยู่ในสถานกักกันเพราะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยครับ มันคนละแบบกัน บ้านเราเปิดกิจกรรมการค้าการขายทั้งภาคการผลิตและภาคบริการเรียบร้อยแล้วในประเทศเนี่ยไม่เจอมานานแล้วนะฮะผมว่าทะลุ สามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนละ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงหลังจากนี้ก็คือ Travel Bubble นี่แหละครับถ้าคุมกันไม่ดี นะครับมันอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ต้องคอยติดตามข่าวนี้เป็นเรื่องในอนาคตครับ ทีนี้กลับมาดูตลาดต่อนะครับ ตลาดหุ้นบวก ขึ้น นะครับเหมือนว่าเงินทุนจะไหลเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ได้ไหลเข้าครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านแบบว่าสรุปเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำเลยเนี่ยหุ้นขึ้น เราทดไว้ในใจก่อนนะพูดไม่ได้ว่าหุ้นขึ้นเล็กน้อย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว President Trump ก็จะงอนเอานะครับเมื่อคืนแกก็ออกมาพูดนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะครับหุ้นสหรัฐขึ้นขึ้นเล็กน้อยพูดเบาๆนิดนึงนะครับ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็ง ทองเป็นไง ลงตอนแรก แต่ก็ต้องบอกว่ากลับมายืนได้ที่เดิมครับ สรุปนะครับ ต่างฝ่าย ต่างขึ้นโดยใช้เงินสดที่ถือกันอยู่ก่อนหน้านี้นึกภาพออกไหมฮะ และต่างฝ่ายก็มีมุมมองเนี่ยนักลงทุนต่างฝ่ายนะ ต่างกองทุนต่างผู้จัดการลงทุนต่างเศรษฐีที่ก็ลงทุนกัน ต่างมุมมองหมดเลย เข้าทุกจุด นะครับในสาม ในสามสินค้าหลักๆที่มันกระทบกันอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้เราต้องแยกแยะกันออกไปแล้วฮะ เพราะว่าถ้าขึ้นกันหมดแบบนี้เนี่ยแสดงว่านักลงทุนเสียงแตกครับไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันมือมองตลาดต่างกันแล้วครับ นะครับ ทีนี้เราเริ่มจากอะไรดีเราจะเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัจจัยที่เมื่อคืนเนี่ยมันส่งผลให้ตลาดเนี่ยผันผวน นะครับ อย่างที่เรียนไปในช่วงบ่ายเมื่อวานในคลิปวิเคราะห์นะครับที่เราเจออยู่แล้วเนี่ยนะ ทางช่องนี้นะครับช่องของ Ausiris เนี่ยนะครับ ตัวเลขสี่สามห้าตัวประกาศออกมาเนี่ยเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำคือดีหมดหุ้นควรจะขึ้นและทองควรจะลงแต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ ตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยอย่างเช่นตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนเนี่ย สี่ล้านแปดแสนตำแหน่งที่มีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น ของโดนของเดิมโดนปรับแก้ไขประมาณ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง เขาคาดไว้ว่าจะ จ้างสักสามล้านปรากฏว่าดีกว่านักวิเคราะห์คาดดีกว่าของเก่า ตัวต่อมาอัตราการว่างงานอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงนะครับลดลงจาก สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้วก็คือของเก่า ที่ประกาศมาและลดลงกว่าน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ดีกับตลาดหุ้น จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานก็ลดลงอีกเหลือ หนึ่งแสนสี่ หนึ่งล้านสี่แสน สองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง คนคนไม่ใช่ตำแหน่ง ของเดิมเนี่ยขอรับสวัสดิการว่างงานกันหนึ่งล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน ตำแหน่ง นะครับแล้วตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็มีประเด็นแทรกเข้ามา ประธานาธิบดีทรัมป์แกแถลงเลยครับ ตั้งโต๊ะแถลงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แถลงคือชื่นชมนะครับตัวเลขการจ้างงานที่แข็ง แกบอกว่าเดี๋ยวจะเศรษฐกิจสหรัฐก็กลับมาแล้วแหละถ้าอยู่อย่างเงี้ย เพราะแกพูดอยู่สองอย่างครับตัวเลขจ้างงานที่ดีขึ้นกับ อัตราการว่างงานที่ลดลง นั่นคือภาพรวมที่ตลาดหุ้นจะตอบสนองไปต่อด้วยนะฮะ ประธานาธิบดีออกมาเชียร์แต่อย่างที่ผมเรียนครับ ก็มีนักลงทุนบางกลุ่มบางก้อนก็มองไม่เหมือนกันแหละ ถ้าสมมุติไปมองบางกลุ่มบางก้อนทำไมเขาคิดอย่างนี้ยังมีตัวเลขอีกสองตัวนะครับที่ประกาศออกมา ตัวที่หนึ่งนะครับค่าแรงค่าจ้างรายชั่วโมงบ้านเขา ของเดิมนะลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือค่าจ้างรายชั่วโมงติดลบคือมันน้อยลง ปรากฏว่าตัวเลขใหม่ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เคยอธิบายให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าค่าจ้างแรงงานเนี่ยถ้าคุณได้เงินไปทำงานแล้วเนี่ยคุณได้เงินน้อยลงเนี่ย นะครับสมมุตินะค่าแรงรายวันจากสามร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเหลือสองร้อยแบบเนี้ย ไอ้สามร้อยเนี่ยนะคนระดับปกติทั่วไประดับยากยารากหญ้ารากแก้วเนี่ยเขาก็เต็มกลืนอยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีก็เดือนชนเดือนอยู่แล้วนะถูกไหมฮะ ถ้าค่าแรงลดลงอีกเนี่ย พูดง่ายๆว่าเขาต้องใช้จ่าย ในปัจจัยสี่ก่อนนั่นแหละ ลดลงด้วยนะแถม ในกิจกรรม ทางเศรษฐศาสตร์เองที่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไปไม่ได้ด้วย พูดง่ายๆนะครับสมมุติว่าทำงาน ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยซื้อข้าวกินได้ซื้อน้ำกินได้ ซื้อเสื้อซื้ออะไรอ่านนานๆทีได้แต่คุณจะเข้าเซเว่นเนี่ย คุณจะไปซื้อโค้กให้ลูกเนี่ยพูดง่ายๆนะเพราะว่าจริงๆโค้กคือสินค้าฟุ่มเฟือยถูกไหมฮะ คุณซื้อไม่ได้นะครับ เพราะจำเป็นจะต้องเก็บเงินไว้ไหนจะค่าหน้ากากอนามัยไม่มีหน้ากากเขาไม่ให้เข้า เจลล้างมืออาจจะอาศัยได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าฟุ่มเฟือยมันจะไม่โดนจับจ่ายออกมาครับ ลองภาพบอกไหมฮะทำยังไงทำยังไงก็ต้องไปหาสินค้าที่อยากจะใช้นั่นแหละแต่มันมีราคาถูก นำเข้าจากไหนจากจีนนั่นแหละ มันเลยสะท้อนออกมาในยอด trade balance หรือดุลการค้าเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามันติดลบเพิ่มมากขึ้น ลองภาพบอกไหมฮะ ลบไป ห้าสิบสี่จุดหก พันล้านก็มา ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านนะ ลบตัวเลขตัวนี้ติดลบมากกว่าของเก่านะตัวเลขของตัวนี้นะของเก่า สี่หมื่น เก้าพัน ล้าน ตอนนี้ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านมันเยอะมาก มันสูงเป็นประวัติการณ์ในในมุมติดลบนะในขาดดุลนะต้องบอกว่าขาดดุลสิเออติดลบนะครับขาดดุลมากเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่นู่นเนี่ยธันวาปีหกหนึ่งครับ แต่ไม่มีใครพูด แต่มันสะท้อนออกมาในรูปแบบของราคาหุ้นไงดัชนีไปไม่ได้มันมีคนบางกลุ่มฮะ ที่มองเรื่องนี้อยู่เพราะในเพราะฉะนั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ย ไม่ได้ดีขึ้นแต่ระยะสั้นเนี่ย ถ้าคนฟังข่าวแล้วเนี่ยมันก็ดีกับตลาดหุ้นเนี่ยโอ๊ยจ้างงานมาแล้วยังไงเศรษฐกิจมา วาระซ่อนเร้นของประธานาธิบดีเนี่ยที่ต้องการใช้เรื่องนี้หาเสียงก็ออกมาซ้ำต่อก็ได้ ก็ขึ้นถึงบอกว่าต้องบอกว่าพูดเบาๆนะขึ้นน้อยๆแล้วก็มีอีกบางกลุ่มเหมือนกันเอ๊ะถ้าเป็นตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้เนี่ย นะครับโดยนโยบายกองทุนก็ห้ามลงทุนใน สินทรัพย์ที่ มีความเสี่ยงที่ไม่ใช่ทองแล้วก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์พูดได้ง่ายลงทุนในพันธบัตรได้อย่างเดียว ถูกไหมครับเพราะกองทุนตราสารหนี้เนี่ยคุณลองคิดดูอะในบ้านเราเนี่ยแต่ละกองก็พันล้านหมื่นล้านเนี่ย ลงทุนได้เฉพาะตราสารหนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ต้องไปแยกตราสารหนี้แบบไหนของฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งเอกชน ถ้าประเมินออกมาแล้วเนี่ยบริษัทร้านรวงต่างๆไม่ได้ดีเนี่ยคุณไปลงทุนคุณก็ขาดทุนเนี่ยอย่างลงทุนหุ้นกู้แบบนี้ก็คือตราสารหนี้แบบหนึ่งเนี่ย เพราะนั้นเลยต้องหันกลับมาที่พันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละก็ต้องชิงกันซื้อเพราะลงมาเยอะเหมือนกัน ก็ปรากฏว่าค่าเงินยูเอสดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปด้วยครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะนะครับตลาดหุ้นก็ไม่ได้ จะไป ยู เอส ดอลลาร์ก็ลุงเจอโรมพาเวลแกเล่นพิมพ์เงินซะแบบไม่ยั้งเลยโดยไม่สำรองทองคำเลยยังไงแกก็กระเตงพา ยู เอส ดอลลาร์กับตลาดหุ้นไปละ ก็ดูทองดีกว่า ซึ่งนะครับต้องขอบอกว่าช่วงแรกเนี่ยลงเลยนะครับทองเนี่ยลงแรงด้วย ในรอบที่บอกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับใจหายใจคว่ำกัน หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ด้วยของเก่าเมื่อ นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือของเมื่อวานเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ย นะโลนะครับได้เห็นต่ำกว่านั้นนะฮะ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกชั่วโมงต่อมาซื้อกลับมาแล้วทะลุ ต้องบอกว่าไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญถึงแม้จะไม่ผ่าน แต่ก็กลับมายืนได้ ซึ่งพอฝุ่นจางแล้วเนี่ยนะครับไปดูกองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่ถือทองคำแท่งมากที่สุดในโลกเนี่ยยอดล่าสุดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัน ซื้ออีกเก้าตันหรือ เก้าพัน กิโลกรัมครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เสียงแตกกันหมดเลยครับแล้วแต่คือมันเหมือนกับว่า แตกกันชัดนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยจะอธิบายเรื่องพวกนี้ในรูปแบบของความสัมพันธ์ได้นี่พูดเรื่องยากนิดนึงนะ ก็เรียกว่า correlation หรือค่าเบต้าในมุมของเศรษฐศาสตร์น้องๆที่อยู่มหาลัยตอนนี้มันโดนบรรจุไปแล้วแหละ แต่ท่านที่เราเราท่านท่านเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเนี่ยนะครับ มันต้องมาอธิบายก็เรียกความสัมพันธ์กัน หุ้นขึ้นทองลง ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าทองลง เป็นอย่างเงี้ยเราเราพูดได้ง่ายแบบนี้เราเราปล่อยให้น้องๆเขาคิดคำนวณไป นะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย แต่ตอนนี้ครับคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นหมดทุกตัวครับ อธิบายได้ยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่า correlation หรือค่าเบต้าเนี่ยนะครับไม่ไปได้แต่ทิศทางเดียวกันเลย ไม่สัมพันธ์กันเลยครับ แยกกันหมดเลยครับสูตรการลงทุน ที่อยู่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะพลิกตำราเล่นกันหมดแล้วครับตอนนี้ เรียกได้ว่านะครับต้องไปดิ้นเอาดาบหน้ากันอยู่ที่ว่าเรามองว่าอะไรดีแค่นั้นเองสั้นกลางยาว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเองเราจะได้เห็นว่าเงินเข้าหมดทุกช่อง แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยช่องที่แรงๆอย่างถึงแม้ราคายังไม่แรงก็คือทอง เก้าพัน กิโลกรัมก็ซื้อกันอีก คือไม่ยอมขายเลย ซึ่งผมย้ำไม่เสมอกองทุน เอส พี ดี อาร์ ช่วงนะครับสิบปีที่แล้วตอนที่ทองขึ้นแรงๆเนี่ยใครอยู่ไม่ทันเนี่ยนะครับ ก็ต้องอธิบายว่าตอนนั้นกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อทะลุ หนึ่งพัน ตัน และเฉียด หนึ่งพันสองร้อย ตันจากนั้นนะมีแรงเทขายเพื่อให้ทองพักฐานครับ แล้วขึ้นไปยอดอีกยอดหนึ่งก็ซื้อกลับเข้ามาซื้อครับในประวัติของเขาเนี่ย จนให้ทอมทำให้ทองเนี่ย แพงที่สุด ทำจุดสูงสุดตอนนั้น สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่คือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกองทุนนะครับเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เอ่อเนื้อของมันนะครับว่าเออทำไมเราต้องมาดูตัวนี้ ก็ถ้าสรุปทองตอนนี้ระยะยาวระยะกลาง เพราะกองทุนเนี้ยเวลาเข้าไปซื้อมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณลงทุนไม่ยาวพอเนี่ยมันไม่คุ้ม อย่างน้อยที่สุดกลางกับยาวถึงบอกว่ายังดีอยู่ครับยังเข้ากันอยู่เลยฮะ แล้วลงมาปั๊บแรงซื้อกลับเข้ามาลงมาชั่วโมงเดียวอีกชั่วโมงถัดไปขึ้นแล้วขึ้นให้ดูด้วยมากกว่าเก่าครับ ขึ้นเรียกแขกกันอย่างนี้เลยครับเหมือนกับว่าตอนนี้รายใหญ่เนี่ยเริ่มสะสมของได้ได้ค่อนข้างจะดีละ เพราะเขาไม่ขายเลยครับเห็นไหมลงมาเท่าไหร่ก็ซื้อ ต้นทุนเฉลี่ยนะครับต้นทุนเฉลี่ยของเขาเนี่ยลงมาลึกๆเนี่ยเขาชิงซื้อแบบเนี้ยมันก็ลดลงแต่เขารายใหญ่นะครับ นะครับเราเนี่ยรายย่อยนะเคาะต่ำกว่าไม้ละห้าร้อยบาทไม้ละสามร้อยบาททองเนี่ยรายย่อยหมดนะฮะไม่มีผลกับตลาด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งเสียงแตกถ้าเราสรุปกันได้อย่างนี้แต่อย่างน้อยที่สุดเราอยู่ในตลาดทองที่ควรจะลงเมื่อคืนแรงๆพักฐานก็ได้ก็ดีจะได้ซื้อกันไม่ลงครับ กลับมาเท่าเดิม ซึ่งวันนี้เองนะครับทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยจะเปิดประมาณสักห้าโมงนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะตามประกาศแต่เอาเช็คอีกทีเนี่ยไปที่หน้าแฟนเพจ ของ Ausiris นะครับสำหรับลูกค้าทองคำแท่งออนไลน์ Osiris นะครับเพราะตลาดยุโรปก็เปิดจริงๆควรจะปิดนั่นแหละแต่ว่าก็เปิดเถอะ นะครับไม่ปิดหนีไปไหนแน่นอนทุกสถานทุกสถานการณ์อยู่แล้วเพื่อความเชื่อมั่น พรุ่งนี้ก็เปิดครับไม่ต้องกลัวทองคำแท่งออนไลน์คือออกได้ตลอดคือถ้าออกตัวได้ออกได้เลยครับเปิดนะฮะ นะครับ ทีนี้จะเอายังไงต่อดี <laughs> เป็นงงกันหมดถูกไหม ก็ต้องมาบอกว่าสั้นกลางยาวตลาดมองยังไงถูกไหมครับผมว่าสั้นตลาดเลือกตลาดตลาดในเลือกตลาดหุ้น เพราะเดือนกรกฎาเนี่ยมันถึงเขาเรียกว่าเฟสที่เฟสสามของการพัฒนาไม่ใช่เรื่องการค้าการขายนะหรือว่าเปิดล็อกดาวน์เศรษฐกิจนะครับ เป็นช่วงที่สามของการพัฒนา และทดลองวัคซีนที่จะประกาศใช้ในมนุษย์ครับ ผมว่าเดือนนี้กรกฎาจะมีอีกหลายบริษัทครับ ที่จะชิงกันนะครับ พี อาร์ บริษัทหรือโฆษณาบริษัทตัวเอง อย่างที่บอกผลิตได้ไม่ได้ไม่รู้สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่มันดึงเม็ดเงินเข้าไปก่อนในบริษัทตัวนั้นคือทำให้ราคาหุ้นของบริษัทตัวเองขึ้น วันสั้นๆเนี่ยมันดีกับตลาดหุ้น แต่ถามว่ายาวๆกลางๆจะเป็นยังไงก็ไปดูยอดผู้ติดเชื้อสิครับ ตอนนี้ยังติดเนี่ยเฉียดสิบเอ็ดล้านเนี่ยต้องพูดแล้วนะสิบเฉียดสิบเอ็ดล้านแล้วสิบล้านเก้าแสนรายแล้ว เอาแบบตัวเลขเน็ตๆสิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นครับ หนึ่งพันสามร้อยสอง รายคือเน็ตเลยฮะ แล้วที่สหรัฐเนี่ยนะครับ ปกติวันละ สองหมื่น สามหมื่น เมื่อวาน ห้าหมื่นสี่พัน ราย ย้อนกลับไปดูที่คุณหมอฟารูซี่พูดนะ ดอกเตอร์แอนโทนีฟารูซี่พูดนะบอกว่าถ้าหลังจากนี้ ถ้าไม่ยอมปิดล็อกเศรษฐกิจเองหรือว่าควบคุมให้มันดีขึ้นเนี่ย คุณจะติดเชื้อกันเนี่ยเป็นวันละแสนราย ก็ต้องไปดูข่าวใน local หรือภูมิภาคลองไปเช็คกันดูยังนั่งถกเถียงกันอยู่เลยกับการการใส่หน้ากากบ้านเขาอะนะครับอย่างที่ผมบอกว่าศาสนามันเป็นเรื่องที่เปราะบางและไม่อยากจะพูดถึงนะครับแต่ว่าถ้าคุณตามข่าวดูดีๆหนึ่งในความเชื่อที่ นะครับมองว่าไม่อยากใส่หน้ากากคือเป็นการเดินปิดกั้นทางเดินระบบทางเดินหายใจที่พระเจ้าประทานให้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไปแตะศาสนาแต่มันเป็นข่าว นะครับไม่อยากแตะถึงเรื่องนี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีน้องๆวัยรุ่นอเมริกาก็จัดปาร์ตี้ขึ้นมา ขายตั๋ว กี่พันคนก็ว่ากันราคาตั๋วหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ว่ากันราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สมมุติร้อยดอลลาร์แพงไปสิบดอลลาร์พอจะหาได้ จัดปาร์ตี้ขึ้นมาที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ปรากฏอะไรเท่าไหร่ลองไปอ่านดูนะครับ ปรากฏว่า ในจำนวนสมมุติมากันพันคน คนละสิบเหรียญยอดเงินก็ สามหมื่น เหรียญตัวเลขสมมุตินะครับตัวเลขชัดๆเนี่ยผมไม่ทราบ ใครติดเชื้อตรวจเจอเป็นคนแรกเอาเงินทั้งหมดไปครับ ดู และตอนแรกทางผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเขาก็นึกว่าเป็นเรื่องที่ ไม่จริงปรากฏว่านะครับ เจ้าหน้าที่รัฐตำรวจก็เข้าไปเช็คนักดับเพลิงก็เข้าไปเช็คมันเป็นจริงครับมันเป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องระดับรัฐไปเลยครับตอนนี้ รถจัดไปแล้ว มองภาพออกไหมฮะ ก็ติดเชื้อตอนนี้สองล้านแปดแล้วบ้านเขาอ่ะ ก็ต้องเลือกครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นเหตุผลว่าถ้าตัวเลขติดเชื้อเยอะๆหมากที่วางเอาไว้ซ้อนแผนข้างหลังก็คือได้รับความเจ็บปวดจากการแพร่ระบาดของโรคและก็ไปย้ำกับจีนต่อว่าคุณนั่นแหละเป็นต้นตอ ของ การแพร่ระบาดจำเป็นจะต้องใช้ค่าปฏิกลสงครามก็คือเป็นผู้แพ้สงครามชดใช้มาซะ อย่าลืมว่าว่าแผนตรงนี้ก็ซ้อนไว้อยู่แต่ใครตกเป็นเหยื่อครับก็ประชาชนในประเทศตัวเองไง ถ้าคิดแบบว่าเอาว่าคิดนะครับอย่าตัดเรื่องจริยธรรมกันไปก่อนนะครับผมว่า มุมนี้ก็มีแล้วครับถ้าปล่อยกันอย่างเงี้ยก็เลือกเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่พังอย่างน้อยเนี่ยวาระซ่อนเร้นก็ตัวเองไปหาเสียงได้ ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าผู้ติดเชื้อก็อย่าคุมซะเลยนะคุมเท่าที่คุมได้ใครมีเงินรักษาพยาบาลได้ก็รักษาใครรักษาไม่ได้ก็ต้องลุ้นเอาว่าหายไม่หาย แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะๆตัวเองก็จะเป็นหัวหอกหรือมีเหตุผลอันชอบธรรมในการที่จะฟ้องร้องหลังจากนี้เรื่องนี้ไม่มาแน่นอนฮะไม่ต้องกลัวครับเขาฟ้องแน่ฮะ นะครับอยู่ที่ว่ามีใครจะเข้ากวนก็หรอล็อบบี้ยิสได้หรือเปล่าที่จะรวมตัวไปฟ้องจีนในฐานะที่เป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อ เขาจะฟ้องข้อหาเนี่ย แพร่เชื้อระบาด ก็คล้ายๆกับทำผู้ก่อสงครามได้เลยครับ นี่ก็เป็นหมากนี่ถ้ามองไกลๆเขามองวางเรื่องนี้ไว้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเรื่องเรื่องสั้นๆเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันดี แต่ยาวๆเนี่ยทุกคนต้องเหมือนกับว่าพอเหมือนเกิดภาวะสงครามขึ้นน่ะทุกคนก็กลัวหมดนะ จีนจะไม่จ่ายก็ได้ใครจะทำยังไงสมมุตินะนะ แล้วก็ลองดูดิ ฉันก็ไม่ได้จนตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีอารมณ์แบบอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วกองทุน เอส วี อาร์ ก็แอบซื้อ ต้องบอกว่าแอบซื้อครับ เพราะทองก็ไม่ได้วิ่งแรง นึกภาพออกไหมฮะเพราะนั้นมันเหมือนกับการเกิดภาวะสงครามนั่นแหละที่คนค่อยๆสะสมทอง ถึงได้บอกครับยาวๆแล้วเนี่ยถ้าคุณติดดอยอยู่ถือได้แน่นอนครับถือได้ครับระยะยาวๆยังดีอยู่เลยครับยังดีอยู่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องขายขาดทุนเลยนะฮะ ส่วนท่านที่ที่เรามานั่งคุยว่าเออจุดซื้อจุดขายเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนได้จริงๆเหมือนกับลงทุนระยะยาวอ่ะ แต่มีกำไรคาดหวังที่จริงๆเป็นระยะหนึ่งแล้วกันไม่ใช่ระยะยาว เอาว่าถ้ายาวในใจจริงๆนะถือไปต่อได้เลยครับ แต่บางท่านเนี่ยนะครับความจำเป็นหรือความชอบเนี่ยมันต่างกันบางท่านบอกขอกำไรไม้ละพันแล้วกัน ก็ต้องใช้เวลาถือหน่อย บางท่านบอกไม่แหละสองร้อยเนี่ยขอทำเป็นรอบจะได้ไม่ติดดอยก็ได้หน่อยมันแล้วแต่ที่เรามาคุยกันเนี่ยจุดซื้อจุดขายพวกนี้นะ แต่โดยภาพรวมไกลๆจริงๆดีกับทองหมดครับ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้นะครับสมมุติซื้อทองคำแท่งออนไลน์กับ Ausiris แล้วจ่ายเต็มแล้วเนี่ยขอรับทองถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็กลับไปเก็บที่บ้าน อย่าเพิ่งคาไว้เดี๋ยวเผื่อขายเขาคือเขาฝากได้ไม่จำกัดเวลานี่ไม่มีปัญหาครับแต่จะแบ่งสักส่วนหนึ่งเก็บยาวๆดูสักปีหนึ่งถ้าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะ สมมุตินะ คุณเป็นคนเล่นที่แบบว่าลงทุนเนี่ยในกรอบแบบว่าอยากได้ไม้ละพันนั่นแหละ แต่ว่าเออลงทุนไปร้อยบาทเนี่ยสมมติแบ่งสักสิบบาทสักสิบเปอร์เซ็นต์ลองเก็บยาวมาดูสิ เฮ้ยมันจะไปถึงไหนวะไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ตัวที่แบบโควิด สิบเก้า ที่มันยังติดกันอยู่จ้าละวันเนี่ยเอาสิบบาทเนี่ยหัดแบบว่าฝากลูกขาย อีกสิบปีข้างหน้าลองดูที่มันจะเป็นยังไงสมมุตินะถ้าชอบแบบนี้ลองทดลองได้ครับ แบ่งสักสิบเปอร์เซ็นต์แบบยาวแบบลืมหูลืมตาฝากลูกขายสิบบาททองแม่ซื้อไว้ให้ เผื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยเออจะแต่งงานก็เอาตัวนี้ไปเป็นสินสอดนะสมมุติไปคิดมันแบบนี้ดู ส่วนท่านที่ลงทุนระยะยาวอยู่แล้วถือต่อได้เลยครับไม่จำเป็นต้องขายครับถ้ายังไม่มีกำไรเนี่ยถือได้สบาย นะเพราะ แจงกันแล้วเนี่ยตัวเลขที่ออกมาตลาดตอบรับเนี่ยในระยะสั้น แน่นอนนะเดี๋ยวข่าววัคซีนต้องออก กลางถึงยาวเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจมันดีจริงหรือในขณะที่ค่าจ้างแรงงานของเขาแย่ ขาดดุลอีกเพราะต้องหาสินค้าราคาถูกๆมันขายได้อะตอนเนี้ยก็คนไม่มีเงินน่ะ จะไปซื้อโค้กให้ลูกก็ไม่ได้ก็ต้องไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งที่มันถูกกว่า มีไหมบ้านเราก็มีตัวเลือกเนี่ยลองนึกภาพดูในเซเว่นก็มีเห็นไหมครับน้ำอัดลมเนี่ยมีตัวเลือกนะครับที่ที่ใช้น้ำอัดลมเข้ามาอธิบายนะ แล้วเขาตั้งราคาที่ถูกกว่าด้วยนะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเห็นไหมมันเป็นทางเลือกครับไอ้สินค้าฟุ่มเฟือยมันเป็นทางเลือกแล้วตอนนี้ มันจะมีอะไรที่มันถูกลง ไม่อย่างนั้นหน้ากากอนามัยจะขายราคาเดียวทำไมมีหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าที่ลดราคาลงมา แล้วเป็นหน้ากากอนามัยที่ นะครับใช้ซ้ำได้ด้วยเห็นไหม มันเป็นทางเลือกสินค้าจริงๆก็ แต่หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าที่อยู่ในปัจจัยสี่นะครับตอนนี้ถ้าสมัยก่อนคือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยถูกไหมครับ เนี่ยถ้ามองภาพออกแล้วยาวยังดีอยู่ครับกลางก็ยังดีอยู่แต่ที่เรามาคุยกันเสมอเนี่ยคือจุดซื้อจุดขายเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะเวลาหนึ่งที่อาจจะต้องใช้เงินจากผลกำไรในการลงทุนที่ได้ นะครับนี่คือภาพรวมวันนี้อาจจะต้องคุยภาพรวมในก่อนช่วงเช้านะครับเดี๋ยวช่วงสักสิบโมงก็มาเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เดี๋ยวจะเป็นการวิเคราะห์กันต่อว่าเอราคาจะเอายังไงต่อ นะครับเบื้องต้นนะครับผมลืมพูดค่าเงินบาทไปนิดนึงเดี๋ยวสรุปให้ค่าเงินบาทอ่อนด้วยฮะ สามสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับสามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อหนึ่งยูโร สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิงนี่แข็งมากครับถ้าเทียบกับจริงๆแล้วเทียบปอนด์สเตอร์ลิงนะ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบสามสตางค์นะครับต่อหนึ่งเยนและสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อหนึ่งหยวนเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะอ่อนค่าลงมาบ้างแล้วฮะเมื่อเทียบกับหยวน จริงๆอ่ะประเทศอื่นไม่ว่าครับ ประเทศจีนเนี่ยเราควรจะให้อ่อนเมื่อเทียบแล้วเพราะว่าเราส่งไป สินค้าการเกษตรไปที่จีนเยอะ เดี๋ยวหมูก็จะไปอีก นะครับเพราะจริงๆจะดึงเงินเข้าประเทศเนี่ยเมื่อเทียบกับหยวนแล้วเราควรจะอ่อนกว่า นะครับแต่สรุปว่าบาทอ่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดในวันนี้ราคาสมาคมเนี่ยอย่างน้อย มีโอกาสนะประกาศเอาดีๆอาจจะบวกก็ได้ครับนะจากเมื่อวานที่ก็ ลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็บวกมาห้าสิบบาทนะถ้าบาทยังยังคงอย่างนี้อยู่นะครับมีโอกาสที่จะปรับเท่าเดิมก็ได้หรือบวกขึ้น นะครับเอาละครับสำหรับนะครับช่วงสรุปข่าวราคาทองวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับหลายท่านที่อาจจะเข้ามาฟังจุดซื้อจุดขายเนี่ยต้องต้องขอบอกว่าเดี๋ยวขอไปพูดตอน สิบโมงต่อเป็นการวิเคราะห์ราคาทองต่อนะครับ ยังไงถ้าหาไม่เจอก็ลองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นิดนึงกระดิ่งนะครับจะเป็นตัวเตือนเวลานะครับเราอัพคลิปใหม่ นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงประมาณ สิบโมง สิบโมงครึ่ง สวัสดีครับ